Walau hanya sebentar Tuhan.
ลืมบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเพลงอะไรบอกนะคะ โคตรยาก ว้าวสุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย เล่นฟิกกี้เลิฟใช่ไหม ได้เลยได้นี่ดูเลย ได้เลย ฟิกกี้เลิฟเลย ฟิกกี้เลิฟเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ถ่ายรูปไปก่อน เก็บ ทุกคน มันเก็บไม่ทันนะ หายใจอยู่ ติ่ง BTS คุณมาถูกทางแล้ว อีท่อนนี้คืออะไร ท่อนนี้ <laughs> ท่อนนี้คืออะไร เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะท่อนนี้คืออะไร <laughs> โอ้ดูแบต โชว์ว่ารูปจะดีไหมนะ ว่าไส้กรอก ทุกคนดูนี่ สีโคตร โคตรสวย นานี้ คุณที่นานี้เลยครับพี่ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนดูตรงนี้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 ไว้นะ ดูตรงแถบสีเล็กๆนะไม่เอาแถบสีใหญ่นะ อ่ะดู ในวันนี้เราจะมาว่าน้องเหมียวกันนะครับ อู้สีไม่ได้สีมันตอแหลเกิน เฮ้ย แรด แรดเน่ามากๆ จริงๆอะมี Pixel Painter นะแต่ ลบแม่งออกไปแล้วอะ เฮ้ยทำไมพอถ่ายคลิปแล้วมันวาดสวยจังเลยวะเนี่ย นี่มันฟุกหรือเปล่าเนี่ย กูว่าไม่ฟุกว่ะกูว่ากูเก่งว่ะ คนอะไรจะอวยได้ขนาดนี้ ไม่เอาไม่ระบายขี้เกียจ แค่นี้ก็ถือว่าคาวาอี้แล้ว คาวาอี้เดี๋ยวซื้อ น่ารักชิบหายเลยไอ้หัวใจแตก ไม่เปิดหน้าหรอกขี้เกียจ เพราะยังไงก็ไม่มี อะไรให้เปิดอยู่แล้วแหละ ต้องใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลายังไงล่ะ ร้องไห้กับซิกกับซิก ตุไร ปิดบล็อกปิดบล็อก ปิดบล็อกอะไรปิดบล็อก